ค่ะวันนี้นะคะก็มีเคสนะคะของคุณลูกค้าผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อายุ ห้าสิบเก้า นะคะเขามีอาการบวมบวมที่เท้านะคะ แล้วก็มีบวมแล้วก็ฉี่เป็นฟองเนาะแล้วก็สอบถามเบื้องต้นเนี่ยคือไม่เคยตรวจสุขภาพเลยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันตอนนี้มันมีอาการคือฉี่เป็นฟองกับ
ค่ะ อืม
เท้าบวม ก็เลยแนะนำไปว่าถ้าจะเอาชัวร์ว่าเราเป็นโรคไตไหมหรือว่าไตระยะไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ไปตรวจสุขภาพ ที่ที่เข้ามาปรึกษาแนนนะคะ คือวันที่สิบกรกฎาคมคือเมื่อสองวันที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้ววันที่สิบเอ็ดอะค่ะเขาก็ไปตรวจ แต่ว่าสั่งสั่งอุมิไปหนึ่งกล่องเนาะ แล้วก็หลังจากวันที่สิบ
อืม
สิบเอ็ดนะคะไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ผลการตรวจออกมาค่ะ คือสูงทุกตัวเลยยกเว้นค่าไต สูงทุกตัวในที่นี้หมายถึง
อืม
คอเลสเตอรอลสูง สามร้อยสามสิบ
อืม ค่ะ
แอล ดี แอล สองร้อยห้าสิบ ค่าน้ำตาลเบาหวานนะคะ
โอ้
หนึ่งร้อยแปดสิบแปด
อืม
แล้วน้ำตาลสะสมอยู่ที่ สิบจุดหก ค่าไตเนี่ยอยู่ที่ระยะ
ค่ะ
สาม บี นะคะ คือ สี่สิบสี่
อืม
อันนั้นก็แนะนำในเรื่องของการคุมอาหาร แล้วก็ให้ให้ทานอุมิเนาะเช้าเนี่ย
ค่ะ
สิบโมงหนึ่งซอง แล้วก็หกโมงเย็นอีกหนึ่งซองค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้าทักมาทักมาบอกว่า อาการบวมที่เท้าค่ะ มันยุบลง คือเขาก็เขาก็ดีใจ แล้วก็
อืม
ว่าทำไมมันยุบลงเร็วเขาก็ถามเราว่าค่าไตเนี่ยมันดีขึ้นแล้วใช่ไหม ก็เลยบอกว่าอ่ามันอาจจะเป็นการที่อ่า ไตเราทำงานได้ดีขึ้นขับของเสียดีขึ้น ก็เลยทำให้อาการที่ของเสียข้างที่มันเกิดอาการบวมที่เท้ามันยุบลง แล้วก็การเดินของเขาอะค่ะคือดีขึ้น
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาจะดูแลตัวเองแบบนี้ในเรื่องของคุมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ทานสารอาหารอูมิของเราอะค่ะ ก็ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณอูมิที่เหมือนทำให้เขาอะ
อืม
มีกำลังใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้น จากคนที่ไม่เคยตรวจสุขภาพเลย ก็ถามว่าดูแลตัวเองยังไง ก็คือบอกเหมือนกับกินสมุนไพร
อืม
รักษาตามอาการตามแบบชาวบ้านแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มหัศจรรย์เขาก็แฮปปี้กับ
อืม
ผลลัพธ์ตรงนี้ค่ะ